เรื่องของการแสวงหาการอภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับในหะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่ามันก็มารอมฎอนใครก็ตามแต่ที่ ได้ยืนขึ้นทำการละหมาดนะครับในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนนะครับ อีมานันวะห์ติซาบันนะครับ ได้ทำการอิบาดะห์ละหมาดในสภาพที่เขาเปี่ยมศรัทธาแล้วก็หวัง นะครับหวังในการ ถูกตอบรับ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งการงานนั้นแล้วก็หวังในเรื่องการอภัยโทษ ที่พระองค์จะมอบให้แก่บ่าวของพระองค์นะครับ วุฟิรละฮูมาตะกัดดะมามินซัมบิฮินะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่กระทำการแบบนี้คือกระทำอามัลแบบนี้เนี่ยเขาก็ได้รับ การอภัยโทษให้นะครับในเรื่องของบาปที่เขาได้ ล่วงเลยล่วงล่วงล่วงพ้นมาแล้ว นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจากหะดีษบทนี้เนี่ย นักวิชาการจึงบอกว่าคนที่ ถือว่าขาดทุนที่สุด เรียกได้ว่าเป็นพวกที่น่าสงสารที่สุดนะครับ ก็คือบรรดาผู้ที่เดือนรอมฎอนนั้นผ่านพ้นไป แล้ว เหมือนเขาไม่ได้กอบกู้ ว่าพลาดโอกาสไม่ได้ไม่ได้ทำให้ตัวเองได้ อะไรจากเดือนรอมฎอนเลยนะครับมันมีอาลามัตหนึ่งถือว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่ เขาพูดกันเพื่อให้เราสำรวจตัวเองนะครับว่า อามันในเดือนรอมฎอนของเราเนี่ย มันได้รับการตอบรับ ได้ได้ถือว่าอยู่ใน การบรรลุเป้าหมายของเดือนรอมฎอนหรือไม่ก็ให้ดูว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ย เราลดบาปลงหรือเปล่า อันนี้ก็เราต้องดูนะครับว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันเป็นเดือนที่ทำให้เรานั้น ละทิ้งบาปแต่ละคนจะรู้กันว่าตัวเองมีบาปอะไรที่ตัวเอง เขาเรียกว่าทำบ่อย หรือบางคนนะครับที่ร้ายแรงไปกว่านั้นก็คืออิสรอก็คือ ทำซ้ำๆซากๆมีบาปอะไรบ้างที่เรา สามารถลดทอนหรือ ลบมันออกไปเลยจากเดือนรอมฎอนได้นั่นก็ถือเป็น เรียกว่าเป็นสัญญาณดีที่บ่งชี้ถึงการที่เรานั้น ประพฤติตัวในเดือนรอมฎอน พอเรียกว่า ดีขึ้นแล้วก็อินชาอัลลอฮ์น่าจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งการงานและการอภัยโทษต่างๆนะครับก็ จุดนี้เป็นจุดที่ที่สำคัญที่อยากจะให้ช่วยกัน สำรวจตัวเองดูนะครับ